ค่ะน้องก็เลยแบบว่าอยากจะดูอ๋อมันเป็นจ้ะเห็นปะน้องหมักไว้ทั้งคืนเลย เราก็เปิดออกอุ้ยดีใจจ้ะดีใจมากๆเลยบ่คิดว่ามันสิเป็นเนี่ยน้ำมันจ้ะใส่น้ำมัน olive น้ำมันกอกจ้ะเพื่อสิบ่ให้มันติดกันจ้ะนี่เห็นไหมจ้ะโอ้ดีมากๆเลยอ่ะเป็นค่ะเป็นดีใจมากน้องบ่คิดว่ามันสิเป็นจ้าเห็นบ่
ครับ
น้องแช่ไว้ทั้งคืนเลยนั้นน้องก็จะขยายออกจ้ะขยายแล้วก็จะหมักไว้อีกอุ้ยดีใจนะเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นจ้าน้องบ่คิดว่ามันสิเป็นน้องลองเบิงตำราฝรั่งหมักไว้อีกจ้ะ2 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงนะเดี๋ยวจ้ะขอหมักยืดแป๊บหนึ่งต้องรอให้มันขึ้นแล้วจ้ะเด้ออันนี้คือเสร็จแล้วค่ะน้องต้องพักแป้งไว้2 ถึง 4 ชั่วโมงจ้ะฟุบได้แค่นี้จ้ะ olive จ้ะใส่น้ำมันมือทำแบบนี้จ้ะอยากให้มันกลิ่นหอมๆจ้ะบ่รู้ว่ามันสิเป็นหรือบ่เป็นนะจ้ะเดี๋ยวมาลองเบิ่งน้องก็หัดเรียนจ้ะมันน้องก็จะโรยจ้ะน้องวอร์มเตาไว้แล้วจ้ะ หนักอยู่นะคะ โอเค ร้อนมากจ้ะ มารอลุ้นกันจ้ะ ไม่รู้ข้างในจะเป็นแบบไหนไม่รู้จ้ะ นะหน้าตาสวยงาม หน้าตา ร้อนๆเลยค่ะ เย้ ได้แล้วค่ะ พี่ๆคิดว่าเป็นยังไงจะผ่านบอ นี่แหละคือได้แล้ว โอ้ ครั้งแรกจ้ะครั้งแรก อู้ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ได้อยู่นะ
เสียงดัง
กินกับกาแฟค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ บอก แสบอยู่เดวิดลองชิมสิมันเป็นยังไง อร่อยไหมชิมดูสิ
It's like a real one.
ดีใช่ไหม
Very good.
อ๋อดีใจนะเนี่ยครั้งแรกนี่ ขอบคุณนะเดี๋ยวไว้ให้แอนชิม
อือฮึ เขาไม่เคยกินอะไร
ย่าเขาพร้อมผอม เพื่อนจ้ะเดี๋ยวเขาก็มาเมื่อวานนี้เขาก็มานี่จ้ะนี่ จ้ะ ปาดแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะใส่อะโวคาโด ประมาณนี้ค่ะ มาไหมยวนมาไหม
อืมเออ no มันเค็มพอดีแล้ว อันนี้เกลือคนมีแล้วใช่ไหม
อย่าเกลือมีแล้ว
No, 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 อย่าทำแบบนั้น Oh, I don't know.
อ๋อเยอะ เนี่ย
Okay, yeah, no, that's good. Cool.
<laughs> กินกับอะโวคาโดใส่แฮมเข้าไปอีกจะเป็นแซนด์วิชได้ น้องจะเช็คน้ำมันก่อนนะคะอันนี้ถือว่าได้แล้วเห็นบ่ ถ้าเอาไม้ เช็คน้ำมันจ้ะน้องสิทอดไก่ข้าวมันไก่แต่ว่าเป็นทอดเอาจ้ะเพราะว่าเขาเบื่อไก่ต้ม เขาเบื่อไก่ต้ม อันนี้คือน้องก็ผสมแล้วนะผสมน้ำ ขยับมาวันนี้ให้โทมัสช่วยจ้ะ อันนี้ไก่หมักแล้วจ้ะ เอามา มันหมักจ้ะ ไก่ทอดไก่ทอด เฮ็ดข้าวมันไก่ซั่นเด้ง่ายๆจ้ะบ่มีน้ำซุปดอก แซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ ไก่ทอดไก่ทอด โอ้ขึ้นใหม่แต่ว่าถ้ามัน ไฟแรงเกินนะเนี่ย โอ้ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว ไก่ทอด ไก่ทอด โอเค มีดต้องคมเนาะ อร่อยไหมอัสดา อันนี้ไก่ ที่เราทอดจ้ะ คันผู้ใดอยากโรย หอมกระเทียมก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ฝรั่งสิบ่มักกระเทียม สามีน้องมักแต่ว่าโทมัสกับจูเลียสบ่ค่อยมักกระเทียมกับหอมจ้ะน้องก็เลยไม่ใส่อะไรมาก แค่นี้พอเนาะ พอจ้ะ สิพาไปขายข้าวมันไก่ <laughs> อันนี้ให้จูเลียจ้ะ จูเลีย อันนี้เอาไหม เอาแซ่บ โอเคพอหรือเปล่าหรือว่าเอาอีก เอาอีกนิดน้อย โอเค ให้อีกให้อีกให้อีกโอเคโทมัส good boy today มีจะใส่หอมนะลูกนะหอมนิดหน่อยพอมัน เป็น กระใส โทมัสเอาแตงกวาไหม ไม่เอาแต่ว่ามามีจะให้อยู่เอาสองอันเนาะถืออย่าต้องกินนะสองอันนะ เขาบอกกินผักจ้ะ อันนี้น้องสีเอาใส่ให้สามีจ้ะ เดวิดเอาอีกชิ้นหนึ่ง เดวิด แต่ว่าเขาหยิบได้จ้ะสามีน้องหยิบเองได้ จ้ะที่โต๊ะอาหาร อันนี้จะเป็น Daddy sit here แม่ยาแล้วเอากระเทียมแล้วบอกว่าเป็นกระเทียมออร์แกนิกเด้อว่าสั่นว่า แล้วส่งมาให้จากกระเทียมงามงาม คันเฮาซื้อของคนจีนมันบ่หอมจ้ะอันนี้ของนิวซีแลนด์จ้ะแพงได้นี่จ้ะเราซื้อมาให้ อยู่ในตลาดนิวพมัดเราซื้อมาแล้วส่งมาให้หมู่วานนี่ Thank you Nan นี่ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวน้องเตรียมก่อน อ๋อเดี๋ยวจูเลียเกือบมาแล้ว ไม่มีซุปนะ sorry ไม่มีซุป รอก่อนท้อง นี่น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มเร็ว <laughs> ทำไมต้องทำแบบนั้น เปียกใช่ไหม
'Cause it's wet.
It's wet
Yeah.
outside.
Yeah.
Just started.
Eating.
Okay.
Okay, darling, come on, girl. Okay. Come on, sit down. Oh, you have Coke?
Yeah, cool.
Okay.
<laughs> ชีวิตครอบครัวน้องก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะตอนนี้กี่โมงแล้วเดวิด
หกโมง
6 โมงจ้ะ
6 โมงครึ่ง
6 โมงมันก็สิเป็นมืดมืดจังสิจ้ะมืดมืดเลยล่ะมืดแฮงเลย แต่ว่าอากาศบ่หนาวแม่จ้ะ โทมัสไปเอาน้ำแข็ง โทมัสแบ่งน้ำแข็งไว้ให้มามีด้วยนะลูก เอาใส่เบิดจ้ะกินผู้เดียวน้ำแข็งมากน้ำแข็ง อร่อยไหมโทมัส น้ำแข็งหมดแล้วมั้ง I know โทมัสหยิบหมดโทมัสอย่าหยิบเยอะเกินไปนะลูก
Thomas, the Coke's already cold.
I'll put it on cook.
เด็ดไฟไหน ถือว่าข้าวมันไก่วันนี้ผ่าน <laughs> ดูโคก มามิชิมได้ไหมนี่ชิมได้ไหมลูกชิมเนาะ ไก่ จูเลียไปทำร้านไหนนี่ร้านแถวไหนลูกร้านแถวไหน แลมดอนคีหรือเปล่าหรือว่าที่ไหน
ใกล้ warehouse.
ใกล้กับ warehouse ตรงไหน warehouse อ๋อใกล้ๆกับ
Wilson.
คนเยอะหรือเปล่าวันนี้
อือฮึ
โอเค แซ่บบ่นี่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บตลอดเฮ็ดหยังให้กินก็แซ่บโทมัส โอเคนะคะน้องขอตัวก่อนจ้าน้องสิไป เคลียร์บ้านเก็บจานจ้า เดี๋ยวน้องสิพาย่างเบิ่งบ้านแป๊บหนึ่งเพราะว่าสร้างเพิ่นน่ะมาวังมื้อใดฮื้อเดวิดนี่เดี๋ยวประมาณวันพุธจ้าเพิ่นมา ช่างไฟฟ้าก็มาแล้วก็ช่าง
One
ช่างเริ่มมาแล้วบันที่นี่มีความอะไรคืบหน้าแมนบอข้างในเกือบเสร็จ เกือบเสร็จ100%แล้วจ้ะเพิ่นมาใส่อย่างแน่เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิงแล้วก็อาทิตย์หน้าเพิ่นก็สิมาวันพุธพฤหัส แล้วก็ อาทิตย์ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดใส่ปูนข้างนอกเฮ็ดทางเดินให้เราข้างนอกแล้วก็ทำด้านนอกแต่ว่าด้านใน เพิ่นสิพยายามเร่งคนทาสีให้จ้ะ เพิ่นต้องมาเก็บสีเก็บหยังให้เฮาเพราะว่า สีบ่ทันได้แล้วตั้งแต่ว่าของสร้างอีหลีน่ะมันแล้วแล้วเดี๋ยวน้องจะพาเดินไปดูแต่ว่ามันบ่ได้เรียบร้อยทั้งเบิดเพิ่นแบบว่าเพิ่นยุ่งจ้ะเพราะว่าคนติดโควิดหลายเพิ่นก็ติดเพิ่นเซาติดโควิดแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เฮาจังซี้นะเพิ่นมาใส่ประตูให้ใส่หยังให้จังซี้ล่ะเดี๋ยวน้องจะพาเดินดูแป๊บหนึ่งเพิ่นมาใส่ที่เปิดประตูจ้ะตัว stop ที่จับ อะไรอีกเดี๋ยวน้องจะพาเดินนะ คนไฟฟ้าเพิ่นมา เพิ่นติด HRV ให้จ้ะถ้าฤดูหนาวเยอะๆถ้ามีตัวนี้มันจะดันไอออกจากหน้าต่างน้ำสิบ่มีในหน้าต่างเสียนะจ้ะ เดี๋ยวน้องจะพาเดินดูจ้ะ ห้องน้ำแม่นบ่ ห้องน้ำ ห้องน้ำไฟตรงนี้มาจ้ะนี่ไฟนี่ ไฟสวยนะ นี่ ไฟหมองนี้จ้ะ เพิ่นหัวกระใส่ให้ใหม่นี่จ้ะห้องน้ำน้องอุ้ยชอบมากเลยสวยมากเลยจ้ะเพิ่นใส่หมองนี้ให้พร้อม แล้วน้องจะพาเดินอีกบ่โดนจ้ะเพราะว่า เพิ่นสิมาเร่งให้เฮาเพราะว่าประกันน้องก็จะหมดแล้วจ้ะประกันทำบ้านประกันสร้างจังซั่นสร้างเพิ่นสิมีประกันในการเฮ็ดบ้าน ห้องน้ำเพิ่นกะใส่ตรงนี้ให้เฮาจ้ะ บ่ แล้วเพิ่นก็มาติดอันนี้ให้น้องจ้ะ เฮาอยากเปิดยามที่อากาศดีๆเฮาก็เปิดตัวนี้ตอนนี้ฝนตกน้องปิดจ้ะอันนี้ดีจ้ะสกายไลท์จ้ะ อันนี้ก็เปิดได้ เปิดไฟ แล้วก็มีกระจกจ้ะ มันมืดอยู่เห็นบ่มันมีกระจกน้องใส่กระจก จ้ะ มันก็เริ่มมาแล้วจ้ะเพิ่นก็เริ่มเฝ้าเคลียร์บ้านให้ เพราะว่าน้องอยากให้บ้านเร็วๆเร็วๆจ้ะน้องผ่าตัดเสร็จปุ๊บบ้านเสร็จปุ๊บ แล้วก็ พักฟื้นอีกจัก 2-3 เดือนน้องคิดว่าสิ้นปีน้องกลับบ้านได้จ้ะ นี่ล่ะเห็นบ่ แล้วก็ตรงไหนอีก น้องชอบห้องน้ำเล็กจ้ะบ่ อันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ให้จ้ะเวลาหมดก่อน นี่ อ้าวอิ่มแล้วเหรออยู่ กินอะไรลูก จูเลียก็สิกินอันนี้จ้ะนี่ ซีเรียล แม่นบ่ ช่วยกันจ้ะ นี่แหละจ้ะบ้านน้อง อบอุ่นจ้ะเพราะว่ามันก็มีฮีตเตอร์ยาวไปถึงที่นู่นเลยจ้ะ วันนี้ช่างมาทำเขาเรียกอะไรนะเดวิด กันศาสตร์
Yeah, veranda.
กันศาสตร์บ้านเราจ้ะ
Rabiang. Rabiang?
ระเบียงก็ไม่ถึงว่าระเบียงจะเป็นกันศาสตร์กันศาสตร์ออกมาเล็กๆจ้ะ
Oh, Ganside. Okay. Yeah.
ทีนี้เขารอหลังคาจ้ะพี่ๆทุกคนสร้างเพิ่นมา เขาอ่านแล้วก็ติ้งหน่องเราก็มีด้วยลองติ้งหน่องดิ
No, take a year.
อันนี้ทางขึ้น หลังจากนั้นตรงนี้จ้ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะหน้าบ้าน จะมีหลังคาลงมา ติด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 บันไดบันไดบันได แล้วก็ต้องมีหม่องจับพร้อมจะต้องมีที่จับด้วย มันที่นี่เพิ่นจะเอาปูนตรงนี้ออกจ้ะนี่ปูนเอาปูนออกหลังจากนั้นเพิ่นก็จะถึงให้ระดับถึงไหนไม่รู้มันก็จะไปถึงที่โน่นเลยจ้ะ
อ๋อเขาจะเอามันออกเป็น
จะออกไปหมดถึงที่โน่นเลยจ้ะหน้าบ้านจ้ะแล้วก็ตรงนี้ด้วยจ้ะต้องเอาออก เอาออกเบิดเลยจ้ะเพราะว่าน้องอยากจะทำเป็นทำทางเดินสวยแล้วก็จะปลูกหญ้าเหมือนกับอันนั้น แล้วก็ตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จจ้ะอันนี้คือเนาะเพราะว่ามันเบิดเวลาก่อนจ้ะนี่ล่ะ อันนั้นจะเป็น step อีกแม่นบ่มันสูงเพิ่นก็สิเอาปูนขึ้นอีกชั้นหนึ่งจ้ะปูนบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเอาปูนลงมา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 จ้ะตรงนี้ก็จะเป็นสวนจ้ะสวนใน plan แรกแม่นบ่ตรงนี้มันจะเป็นรั้วจะมีประตูทางเข้าสองอัน หลังจากนั้น น้องกับสามีก็เลยบอกว่าเออไม่เอาประตูสองอันเอาเปิดดีกว่าจ้ะอากาศนิวซีแลนด์เดวิดไปเอารถ อันนี้คือทางบ้านเพื่อนของจูเลียจ้ะแล้วเบิงทางถนนจ้ะ
Okay.
เราต้อง
Go here.
บางทีเราจะให้เขาไปก่อน
Yeah.
ต้องให้ทางกันจ้ะเนี่ยถนน บ้านคนก็จะเป็นประมาณนั้นจ้ะ บ้านคนเยอะไวส์ทาวน์จะเป็นใกล้กับในเมือง แต่ว่ามันอยู่บนเขาจ้ะ ช่วงนี้มานอนกับเพื่อนหนึ่งวันแน่ที่นี่ จอดตรงรถสีขาวๆนี่ ไปอีกก็ได้นะ
อันนี้ไม่ใช่หรือเปล่า
ใช่ดอกไม้สิอย่าจอดตรงนี้เออ นี่แหละ หลังนี้คิดว่านี่ หลังนี้ หลังไหนไม่รู้ว่ะ หลังนี้ หลังไหนไม่รู้ รอก่อนจ้ะ ฮัลโหล
Yeah.
Hello.
It's the paparazzi. It's the
Hi.
I got like 20,000 people.
paparazzi.
<laughs> เป็นยังไงลูก
Good.
เพื่อนไปทำงานใช่ไหม
Yeah.
อ๋อ กี่โมงไปเพื่อนจะเสร็จกี่โมง
9 o'clock.
ป้าทำไมไปดึกจัง
Because it's her parents' restaurant.
Yeah.
ร้านอาหารของแม่พ่อ
อ๋อร้านอาหารของแม่พ่อจ้ะ
Yeah, the pizza.
Say hi.
Hello.
<laughs>